สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามารีวิวแท่งน้ำจ้ะ มีพี่น้องเขาคอมเมนต์มาว่ารีวิวแท่งน้ำให้เบิ่งแน่ว่าสันมันเป็นตา มันคงดีว่าสันก็เลย ถือโอกาสมารีวิวให้พี่น้องเข้าเบิ่งจ้ะ พิกัดกะสวนแม่ต้อยจ้ะพี่น้อง บ้านสุขวัฒนาตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ พื้นที่หาไร่พี่น้อง หาไร่แท่งน้ำสิตั้งอยู่กลางเลยเด้อจ้ะนี่ หาไร่ จากที่หน้ามาเป็นที่สวนทั้งเบิดจ้ะพี่น้อง โดยการถม จกสาขึ้นมาถมน้ำจ้ะ และกะซื้อดินทางนอกมาถม เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง กระปลูกของก็เกือบเต็มพื้นที่แล้วล่ะจ้ะ ฝั่งนี้เป็นปลูกเป็นบะขามยักษ์ กะกล้วยเริ่มเอาลงแซม บักพร้าว ว่างๆอยู่ทางนั้น ติดสระก็ลงบักพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยจ้ะ พันแท้จากนครปฐม ซื้อน้ำเพิ่นมา มากับน้องท่านว่าสองคนมื้อนี้ สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย
ว้าว
บรรยากาศครึมๆพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ล่ะ ทางนี้ก็สิเป็นเผือกน้ำปลูกไว้แต่ปีที่แล้ว
กับเปลือกน้ำของฉันด้วย
ปี 63 แท่งน้ำนี่ก็เฮ็ดปีที่แล้วเด้อจ้ะ ช่วงเดือนมีนา2563จ้ะพี่น้อง บักพร้าวที่แนมเห็นนั่นก็เพิ่งได้น้ำเมื่อปี63
นี่มะเขือใหญ่เนี่ย
มะเขือใหญ่เก็บขึ้นมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ เก็บออกมาโหลดลูกมันสิแก่ถิ่ม มะเขือเผา ดึงออกมาเบิ่ง ปึ๊บ <laughs> ใหญ่คือคนเก็บเลย แท่งน้ำพี่น้องเสาก็สิเป็นเสาเหล็กเด้อ ใส่โครงสร้างเหล็กทั้งเบิดจ้ะ เหล็กกาวาไนพี่น้อง
นี่มะเขือ
เสานี่เป็นหนา4 คูณ 4พี่น้อง ความหนากะ 1.5 เหล็กกาวาไน บ่เขาสนิมเพิ่นว่าสร้างเพิ่นว่า ความสูงจากพื้น ขึ้นไปหาหมองฐานถังนั่นพี่น้องหมองถัง ก็4 เมตรจ้ะ สูง4 เมตรจากถัง สูงขึ้นไปหอดสุดหลังคาน่ะ6 เมตรจ้ะ ถังน้ำก็ใส่แบบ2,000 ลิตรพี่น้อง ถังแบบอัน กันขี้ไคลน้ำเพิ่นว่า ราคาซื้อปีที่แล้วนั่น6,700 บาทพี่น้องถัง2,000 ลิตรนี่ ราคาเหล็ก ทั้งเบิด ซื้อปีที่แล้วเด้อจ้ะราคาปี63เบิด14,000จ้ะพี่น้อง สังกะสีกะ สี่แผ่นเบิดสี่แผ่นสังกะสี สังกะสีมันก็มีหลายแบบหลายราคาพี่น้อง ค่าสร้างกะหาอ้ายเจ้าของมาเฮ็ดให้จ้ะ กะบ่เต็มที่ปานใดดอกบ่ได้ให้เพิ่นเต็มที่ปานใด ฐานก็สิเป็นปูนพี่น้อง ฐานทางใต้ ใส่ซีแพ็คมาเทเลยจ้ะนี่3 คิว นี่ฐานมันนี่6,000 บาทจ้ะเพิ่นมาเทให้อยู่สวนเลยอยู่นี่เลย มีแต่ขวดอันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในกระตา พี่น้อง กระเบิดอยู่ประมาณรวมๆแล้วเนาะ30,000เกือบ35,000จ้ะ ค่าสร้างให้เพิ่น8,000เพราะว่าเพิ่นเสื่อมทั้งเบิดพี่น้อง ต่าง 35,000 บาทจ้ะรวมเบิด พี่น้องเฮาก็บ่ต้องลงทุนหลายปานนี้ก็ได้เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าไปถ่ายคลิปของผู้ใหญ่บ้าน อัศวินพี่น้องโคกหนองนาที่แม่ต้อยไปถ่ายเพิ่ง ลงคลิปไป3-4มื้อนี่แหละ เพิ่นใส่เป็น ปูนท่อปูนนั่นนะเพิ่นเอิ้นจั่งใดล่ะพี่น้องปอก120เทิร์นกันสองอันแค่นั้น เพิ่นเอาไปตั้งไว้หมองสูงๆพี่น้อง หาขี้หินมาวางเป็นฐานแล้วก็ สูบน้ำขึ้นไปใส่แล้วก็ส่งน้ำลงมาจ้ะ นี่ก็สูบน้ำ บาดาลขึ้นมานี่พี่น้องขึ้นถังไว้ บาดาลนี่ก็เลิก36 เมตรพี่น้อง ท่อ5 นิ้ว <laughs> ท่อ5 นิ้ว ค่าจ้างเพิ่นเจาะบาดาลนั่น5,000เจาะไปสองบ่อพี่น้อง บ่อนั้นราคา7,000
เฮ็ดบันไดขึ้นพร้อม
เออเฮ็ดบันไดขึ้นพร้อม ก็ใส่ซ้ำเมิดพี่น้อง สูบไว้อยู่นี่เลยให้ลงร่องบักพร้าวตลอดจ้ะช่วงแล้งนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้
มีบักหอยนะตัวหนึ่ง
บ่ทันได้เอาขึ้นแท่ง มันบ่แดดออกแต่ว่ามันก็สูบน้ำขึ้นมาได้อยู่จ้ะ ก็ได้ประมาณนี้ละพี่น้อง ฝนก็บ่ทันตกคักจักเทื่ออยู่ น้ำที่เห็นนี่เป็นน้ำสูบขึ้นมาทั้งเบิดเด้อจ้ะนี่ ในร่องบักพร้าวนี่น้ำบาดาลสูบมาบ่แม่นน้ำฝน ใส่เป็นแผงโซลาร์เซลล์จ้ะ4 แผงพี่น้อง คันเสียค่าไฟนี่บ่ไหวดอก พื้นที่5 ไร่นี่พี่น้องหดเพื่อสิแล้ว เวียนกันหดซุมื้อเอาโลดจ้ะ แบบ4 แผง เป็นแผงโมโนจ้ะพี่น้อง พี่น้องเขาคอมเมนต์มาว่า ถ้าแผงโมโน ว่าแต่มันแจ้งนี่มันก็ น้ำก็ขึ้นแล้วเพิ่นว่า กะน้ำก็ขึ้นอีหลีจ้ะน่ะ แต่ว่าต้องแดดแห้งอีหลีมันจังดันขึ้นถังเฮาได้พี่น้อง ดันขึ้นมาสูง4 เมตรจ้ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็สิดันขึ้นถังล่ะ ขึ้นแท่งไว้ สิไปหดทางผุนปลูกข่า ต่อ เอาราคาโซลาร์เซลล์นำก่อนเนาะพี่น้อง 4 แผงนี่ 37,000จ้ะ เพิ่นมาส่งฮอดบ้านจ้ะพี่น้อง แต่ว่าฐานนี่พ่อใหญ่ชัยกับลูกชายเราเฮ็ดเอง ก็งบประมาณก็บ่ถึง2,000 บาทดอกจ้ะ ซื้อเหล็กมา เสื่อมเขาเฮ็ดเองอยู่บ้านแล้วก็ยกมาเลยจ้ะ เออ ก็สิมีสายดินนำพี่น้อง เพื่อความปลอดภัย ไปเบิ่งไฟก่อน ไฟมันเท่าใดนี่น้ำก็ขึ้นอยู่จ้ะ
บน ไฟอันนี้ไฟอันเดียว
87 88พี่น้อง
ขี้เกียจ
ขี้เกียจแล้วแม่ย่านขี้เกียจ
อย่างคือกัน
เออ เดี๋ยวสิปิดไว้ก่อน ปิดแล้วก็ลองเอาขึ้นถังเบิ่ง เดี๋ยวน้ำมันสิฟงใส่โทรศัพท์
เพราะว่ามันเชื้อมันมือกัน
ใส่ทุนหลายเติบพี่น้องงบประมาณ ในการเฮ็ดสวน เออ ดึงตัวนี้ออก ดึงออกได้บ่หลุดใส่ดังเจ้าของเด้ออ้วน เออ <laughs> อยากซอยขนาดถือไว้ เดี๋ยวแม่สิต่อ ดึงขึ้นได้ป่ะอ้วน ดึงขึ้นได้
นึกว่าได้
น้ำมันสิจูบ
โทรบอกหนูสิ
บ่
มันมีอย่างขอ
เอาถือโทรศัพท์ไปแม่สิดึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน่ะ <laughs> พี่น้องเขาสิเวียงเลย ถือดีๆเด้อ เอ้าขึ้นแล้ว ท่านว่าถ่ายคลิปให้ ตัวนี้มันซุกไปนี้
ไปเปิด
ไปเปิด เปิดเบิ้งมันสิขึ้นทางให้บ่มันสิขึ้น
ระวังวางเสียงก่อน
ขึ้นบ่
ระวังวางเสียงอยู่นี่เลย
เออ น่ะ
มาแล้ว
<laughs> นั่นเสียงน้ำขึ้นถังพี่น้อง
น่ะ
จำว่าบ่มีแดดเนาะก็ขึ้นอยู่
มันมีแดดน้ำเมื่อไหร่
เออก็ไหลค่อยๆซ้ำที่เห็นลงนี่ล่ะพี่น้อง
น้ำกันไหลเลย
กับพี่น้องเฮาก็ศึกษาเอาจ้ะหม่องใดแนวใดมันสิ ประหยัดต้นทุนในกระเป๋าเฮาในการเฮ็ดสวน สวนก็ลองเฮ็ดเบิ่งจักไร่หนึ่งก่อน สำหรับผู้ที่มีพื้นที่ นี่เฮ็ดพร้อมกัน เฮ็ดที่แรกประมาณ4ไร่พี่น้อง ปีนี้ก็มาถมเพิ่มอีก ถมฝั่งนั้น บ่ทันปลูกหยังดอกจ้ะปลูกป่าไว้เนาะท่านว่าเนาะ ปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินไว้นำ ไปย่างไปเบิ่ง อันนี้เป็นข่าแดงพี่น้อง
ค่ะแดง
สิขยายไว้อยู่ ซื้อเพิ่นมา200ก็ปลูกไว้อยู่เฮือนแน่มาปลูกทางนี้แน่ มากินนอคาพี่น้องประโยชน์มันหลาย ท่านว่ามากินบ่ลูก
มากิน
มากิน
นี่
เออ นี่หนอมัน ปลูกใส่ปุ่มใส่หลายโพดพี่น้องมันเลยบ่ หนอใหญ่
นี่
สิเอาขยายออกปลูก
นี่
เออ ทางนี้
ค่ะ
ข่าเหลือง
ค่ะเหลือง
ประมาณ100ก็เหงาฟังนี่
ลูกเฮ็ดน้ำให้ อันนี้มันหลอกเดียว
ละเหงาก็ติดละเหงาก็บ่ติด ปลูกใส่แรงๆพี่น้อง รดน้ำให้เอา ว่ามันฮอดฤดูฝนแล้วแต่ว่าฝนบ่มา ปลูกถาฝน
เราเพื่อนโจ๊กโจ๊ก
สิปลูกให้ได้ ถึงพันหลุมว่าซั่น <laughs> ความคิดสิถึงบ่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งน้ำสาก่อน
เลือกเลือก เลือกที่ไหนลงว่าไหน
น้ำสากับ ขึ้นอยู่ นี่ ลอกที่จกขึ้นมาถม ไม่นั่นก็น้ำ มีหลายแหละพี่น้อง อย่าไปไก่สาด้วยลูกไป
พี่น้องใหม่
หน่อไม้ก็เจอแรงก็บ่ขึ้นดอกนั่น
น้องใหม่มี พี่
กินจนบ่อยากแล้ว
ตัวใหญ่อยู่ พี่ตัวใหญ่อยู่พี่
<laughs> นี่พี่น้องกิมซุ่ง
นี่
ปล่อยให้มันขึ้น
พี่ตัวเดียว พี่
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ต่อเขาขางเทียงพญายใส่ละว่าสิ
ตัวไหนเอาคน
เอาปลามา อนุบาลไว้อยู่นี่น้ำก็กำลังมาค้างให้พี่น้อง
สีลอยด้วยลอยจับป่า
<laughs> โอ้ท่านว่าสิลอยจับปลาบ่ คลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้ามารีวิว แท่งน้ำจ้ะ งบประมาณก็หลายอยู่ดอกพี่น้อง
พี่ตัวหนึ่ง
กะพี่น้องเขาก็ศึกษาเบิ่งนำ YouTube หลายๆช่องเลยจ้ะเด้อ ถ้ามีทุนกับพอเฮ็ดไว้อยู่มันก็ เฮาได้ใช้ไปตลอด โซลาร์เซลล์ก็บ่ได้ปิดเลยจ้ะเปิดไว้ ตลอดลางเทื่อก็น้ำขาดน้ำเบิดอยู่ได้พี่น้องมันแล้งคัก
ไปเอาน้ำใส่หลองกัน
เพื่อน้ำสิขึ้นมากอะหยุดอยู่ชั่วโมงพุ่นละ
ไปเอาน้ำใส่หลองกัน
ไปดิล่ะไป พาเลาะเบิ่งทั่วๆก่อน
ถ่ายหลองน้ำเด้อ
โอ้ครับครับครับ ท่านว่าไปเปิดเด้อ
เปิดมึง
เออ
ก็ไม่เปิดมึง
มากะใหญ่ไว้งามไว้อยู่จ้ะ
ว่างหูเปิด
ทางนี้ก็ปลูกข้าวไว้หลายหลุมอยู่ ไหลบ่ล่ะลูก
ไหล
ไหลละบ่ เออไปเปิดตัวเทิงไหลลงมานำ
ดูหันมา
เออ มาขุดคลองใส่ไก่เหลนพี่น้อง <laughs> มันแหลงหลาย ใส่ไก่เป็นใส่หนูแล้วว่าจักหน่อยๆนี่คอยบ่มีแห้ง ขุดเหลนปลูกข้าไปนำ
นี่น้ำก็ถือเหลืออยู่
ครับ
อยากให้ผล ตก
บ่ตกดอกลูก
นั่นเด้มันมืดมาแล้ว
โอ้หมื่นมาแล้วหมื่นมาแล้วก็ให้มันตกมา <laughs> เพิ่นยานฝนตกเพิ่นน่ะเหมือนมาแล้ว เผือกก็เอามาไว้หมองน้ำค้างน้ำหงนี่พี่น้อง พอได้ให้ร้านกิน ท่านว่าอันมักกิน แบ่งเอาคาทางนี่ล่ะที่ปลูกไว้8 เดือน ขยายไว้ พี่น้องเขามาแบ่งให้แน่ว่าสัน
โอ้ยปูหูจักสาย
มันบ่หลายจ้ะ ให้ปลูก
สายปูหูจักสาย
พอ ปลูกเจ้าของก่อนพี่น้องปลูกในสวนเจ้าของก่อน
เปิด
เปิดเบิ้ง ไหลบ่เปิดแล้วบ่คือบ่เปิดน้ำเลยจังหลากไป เบิ่งแม่สิเปิดให้ นี่มองทมใหม่นี่พี่น้อง ประมาณเกือบไร่อยู่ได้นี่
ลูกปลูก
เออได้สะต่อกันไปหันแล้วก็ถมหมองนี้นี่ได้ เบิดทุน26,000จ้ะ เครื่องค่าดัน จ้างรถไถดันพอ
มันถือใครไม่ต่อย
ผู้ใดมีรถไถอยู่แล้ว มีพื้นที่หน้านวลๆพี่น้องบ่ต้องถมดอก
มันถือใครไม่ต่อย
ปลูกเลย แล้วก็ ไถขึ้น ทุกปี ร่องมันก็สิสูงขึ้นเอง
คดมาหนีเนาะ
เออ นี่ เปิดน้ำไว้นี่มองเดียวพ่อ มันก็สิไหลไปทั่วสวนเลย แม่นบ่ท่านว่า <laughs>
เปิดน้ำใช้หรอก
เออ เปิดน้ำใส่ร่อง
เฮ้ยมืดมาก
มันเป็นความหวังเด้พี่น้องการเฮ็ดเกษตรก็ได้ พี่น้องเกษตรกรเฮาก็สิคือกันล่ะเนาะ
มืดมากแล้ว
เฮ็ดหยังก็ต้องมีความหวังคิดบวกเข้าไว้เฮาต้องขาย ปลูกไว้ เอาอีก8 เดือนเฮาต้องได้ละ คือเอาเงาละร้อยเลยพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ทันว่า
แม่
แม่น ปลูกแล้วบ่ต้องคิดว่าสิไปขายไสขายไสให้ลงมือปลูกก่อนพี่น้อง
คุยอันนี้ลอกไว้
ให้กำลังใจเจ้าของ กระสันมันสิเมื่อย แม่นบ่ครับ
แม่นอยู่ครับ
<laughs> น้ำไหลไปแล้ว มื้อนี้มาหอดกระถ่ายคลิปเลย
มันไหล
เพราะท่านได้ปลูกหยังจักอย่างอยู่ เอาบกฮุงกับหญ้า เนเปียมาปลูก ปลูกไว้ให้หนู เพื่อ อยากได้งัว ก็พอได้ขยายไว้น้ำหญ้าก็ได้
มึงก็
น้ำขอกๆนี่ละพี่น้อง
เฮ้ยน้อยมาจอบว่ะ
นอนบ่เบิ่งที่ละต้นใดมี เบิ่งให้แม่น้ำเด้อลูกเด้อ เฮ็ดแบบนี้มันสิซุ่มโดนพี่น้อง
บ่มีนะ
ลูกชายข่อยมาเบิ่ง แม่คือผู้ขุด อัน เป็นเหลี่ยมเป็นลายเนี่ยเพิ่นว่าขุดของใส่ไก่ ขุดหลีกมองขี้หินแล้วพี่น้องมองขี้หินเพชรเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่
หัวขึ้นมา
เออ
กะอะถม
ครับ อุ้ยบ่แม่นอันข้าวโพดแม่เกิดแล้วบ่
ใช่เหรอ
แม่ปลูกข้าวโพดแล้วได้เนี่ยน้ำหลองมันนี่
มันหลอกมันนี่
ยางระวังนะเด้อ
ว่าเด้อ
เออ
เหยียบเลย
เหยียบแล้วบ่
มันเหยียบ
<laughs> ปลูกได้มือละสองสามเงา
เอาปูไว้นี่เบิร์ด
สองสามเงาใหญ่ๆกะ เนี่ยก็ยังใส่มาอัดน้ำไว้แล้วพี่น้องนี่
ปูไปว่าอยู่นี่ แตงโมไหม
เออเออเออ
คือมันเห็นอะไรมันวะ
ลูกมาอัดน้ำแม่ไว้แล้วนี่
เบิ่งหนอนไหน นี่ก็เป็น
เอาคาขึ้นมาสองสามเหงาก็ได้ปลูกได้หลายต้นอยู่พี่น้อง
หูของมัน
บางเหงาก็เป็น10พุ่นละ
ขุดมานี่เรื่อยๆว่ะ
10 หลุม เออ ทางนี้ก็เปิดไล่ไป เปิดไว้นี้ละเสื้อฝนบ่ตกง่าย อยู่กับสวนกับธรรมศาสตร์แนวนี้
นี่จะหยา
อากาศดีๆพี่น้อง
ควรปลูกไว้หันบ่
บ่ได้ วุ่นวายกับไผปานใด ปลอดภัยจากโควิดเนาะ มาอยู่สวนแม่นบ่ครับ
มันอยู่ครับ
เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาปลอดภัยจากโควิดคือกันเด้อจ้าเด้อ <laughs>
เฮ้ย
อันนี้ก็ติดละแท่งหย่อนใหม่ละ เอามาปลูกกะ
เปลือกหน้าเบิดเลย
ตัดหย่อนมันออกพี่น้อง
เปลือกหน้าเบิดเลย
หมากอันนั้นแม่ สม คอยเอาอันงุ้มกันนกไว้พี่น้อง
เฮ้ย
มันกันได้บ่
ก็เป็นแน่นี่
นอนตัวนี้
หนอนมาเจาะ
เออนอนมาเจาะ เดี๋ยวขานอนก่อน
ใช่ล่ะ อืม วันนี้
ขานอนปิดไว้ปิดไว้
ไปกัน
เฮ็ดแบบปลอดสารก็สิโอ้ยลำบากเพื่อสิได้กิน
ว่าที่จะกิน
งุ้มไว้กันนกซื้อดอก นกมันมาตอด
อยู่หัน เพื่อที่จะเมื่อเห็นนก
นกเต็ม
ทำไรบ่เปิดบ่
อีกประมาณ3-4 เดือนก็สิเป็นพื้นที่สีเขียวเบิดอยู่ดอกพี่น้องแถวนี้
เปิดเบิ่งก่อน
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ให้มันมีความสะดวกกับเฮา ให้มันมีน้ำทั่วสวนเลย
น้ำมาอยู่